อืมซุยนั้นเป็นคนวาด Modle VTuber เองงั้นหรอ ใช่ และหลายคนอาจจะเคยเห็น Modle VTuber ของซุยมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ว่าตัวละครนี้นะใครทำ ก็ยังเป็นซุยนั่นเองล่ะค่ะ ด้วยความที่ว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นตัวละครนี้มาก่อนบ้าง
สวัสดีนะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดลแรกที่ซุยนั้นได้วาดเมื่อ
สวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีคุณ
สามถึงสี่ ปีที่แล้ว
เด็กใหม่เด็กใหม่
จนปัจจุบันนั้นซุยนั้นก็ได้ฝึก skill เปิดรับคอมมิชชั่นวาดบ้าง แล้วก็คอมมิชชั่น VTuber วาดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สาม สี่ ห้า ปี จนตอนนี้ก็เป็น life ที่ปัจจุบันค่ะ อืม แล้วงาน VTuber อืมวาดเนี่ยมันยากไหม จริงๆมันก็ไม่ค่อยยากนะคะ ไม่ค่อยยากนี่คือฝึกมาสามสี่ปีนะคะ <laughs> อืมขั้นแรกขั้นตอนการทำเนี่ยมันก็จะมีการออกแบบ character ก่อนเรื่องการสเก็ตหรือการลงสี การวาดว่าเออตัวละครเราอยากให้ออกมาเป็นยังไง มันเข้ากับตัวเราบ้างไหม แล้วก็ต้องตัดชิ้นส่วนแยกส่วน เฉพาะหัวเฉพาะแขนเฉพาะตัว body ร่างกายหรือไม่ก็ต้องเอาไปทั้งเรียง layer แล้วก็ต้องไป rig โมเดลอีกนะคะ คือด้วยความที่ว่าแบบต้องเอาไปขยับเยอะๆหน่อยให้กลายเป็นว่าเป็นขยับเป็น ทู ดี นะคะ อืมแต่จริงๆหนูเองก็ไม่ได้ขยับเองนะ ต้องไปจ้าง rigger เพิ่มเหมือนกัน เพราะทางนี้เป็นแค่สายวาดนะคะ ก็เลยไม่ได้เป็นคน rig เอง อืม เรื่องงานวาดโมเดลเนี่ยค่อนข้างจะอาจจะใช้เวลาความอดทนสูงหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานค่อนข้างจะแบบปวดหลังค่ะ ถ้าในส่วนโมเดลใหม่เนี่ย อืม อันนี้ซุยก็วาดเหมือนกัน ใช่ แต่แค่ยังไม่ถึงขั้นเปิดตัวเป็นทางการนะคะ <laughs> ก็ให้แนะนำเรื่องของการทำงานโมเดล ก็ลองทำตามขั้นตอนนี้แล้วก็ฝึกทักษะเองได้เลยนะคะ เพราะว่ามันง่ายมากๆ แต่แค่ใช้เวลาระยะเวลาวาดอีกนิดหน่อย สองสามเดือนคุณอาจจะเก่งขึ้นได้นะคะ ง่ายครับสู้ๆนะ